สวัสดีค่ะ อาจารย์เอ๋นะคะ จากเพจดูดวงและฮวงจุ้ยนะคะ ก็ตอนนี้มาถึงคิวของราศีธนูนะคะ ในเดือนเมษายนนะคะ เดือนเมษายนนี้ราศีธนูโดยรวมก็เรียกว่าค่อนข้างโอเคเลยทีเดียวเนาะ ในแง่ของเรื่องเจ้าตัวเจ้าชะตาขึ้นเป็นสิบเหรียญ ก็เรียกว่าเจ้าชะตาเนี่ยค่อนข้างมีความพร้อม ไม่ว่าจะเรื่องของการเงินนะ แล้วก็ในเรื่องของเรือนกระดุมพระซึ่งเป็นเรือนการเงินเองก็ขึ้นไพ่ Empress นะ ก็เป็นลักษณะที่ค่อนข้างเรียกว่าไม่ ไม่ได้ขัดสนอะไรนะคะ ในเรื่องของสภาวะการเงินเรียกว่าเจ้าตัวเนี่ยค่อนข้างเตรียมพร้อม แล้วก็สามารถที่จะดูแลทุกคนในครอบครัวได้เป็นอย่างดี ไม่ได้มีประเด็นปัญหาอะไร แล้วก็ในแง่ของการติดต่อสื่อสารเรื่องการเรื่องงานก็ค่อนข้างผ่านราบรื่นไปได้ด้วยดี ในเรื่องของการงานเองเนี่ยนะคะ ในแง่ของเนื้องานเนี่ยก็มีความมั่นคงอยู่นะคะ ใน ในหน้าที่การงานของเจ้าตัว บางอย่างเนี่ยอาจจะมีเรื่องของตำแหน่งเนี่ย ซึ่งก็อาจจะเป็นช่วงของการกำลังคิดและตัดสินใจ แล้วก็อาจจะยังแบบตัดสินใจไม่ได้ซะทีเดียว แต่ก็ไม่เป็นไร คือโดยรวมเนี่ยในแง่ของเรือนการงานกับเรือนที่ทำงานพันธุเนี่ย พันธุเนี่ยมันก็ขึ้นในแง่ว่าเป็น High Priest High Priestess เนี่ยอาจจะมีลักษณะของคนที่ให้การช่วยเหลือแบบลับๆอยู่ในที่ทำงานน่ะนะคะ ให้การสนับสนุนอยู่โดยที่ไม่ได้ออกหน้า แล้วก็อาจจะชาวราศีธนูบางท่านอาจจะมีงานที่เป็นโปรเจกต์ใหม่เข้ามานะคะ ซึ่งทำให้คุณเนี่ยต้องสู้ฝ่าฟันนิดนึง ก็เรียกว่าคุณทำได้เนาะ ในแง่ของโปรเจกต์ใหม่ๆที่กำลังจะเข้ามา และในเรือนของปัตตนิชาวราศีธนูบางท่านคู่ครองก็เรียกว่าค่อนข้าง เอ่อ ก็เรียกว่าอยู่ในสภาวะที่โอเคสบายๆ กับบางท่านก็ต้องบอกว่าคู่ครองอาจจะเหมือนกับว่าทำงานอยู่กับบ้านอะไรประมาณนั้นนะคะ กลับมาอยู่บ้านดูแลครอบครัวประมาณนั้น อาจจะไม่ได้ทำงานแต่ว่าอยู่ดูแลบ้านอะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็ในเรื่องของ เอ่อ ในสิ่งที่เรือนมรณะมันขึ้น Justice เนี่ย ถ้าเกิดว่าบางท่านที่มีประเด็นปัญหาหรือว่าเกี่ยวกับพวกคดีความอย่างเงี้ยนะคะ ก็เรียกว่าคุณก็จะได้รับความยุติธรรมนะคะ เพราะว่าไพ่ขึ้น Justice ในเรือนมรณะ ปัญหาหลายๆอย่างเนี่ยที่มันเกิดขึ้นเนี่ยก็มองว่าคือวางใจได้คุณได้รับความยุติธรรมอย่างแน่นอน แล้วก็มีโอกาสในเรื่องของหน้าที่การงานใหม่ๆนะคะ จังหวะงานใหม่ๆเข้ามาด้วย แล้วก็อาจจะมีโชคลาภจากการที่เดินทางไปที่ใหม่ที่คุณอาจจะไม่ได้แบบคุ้นเคย อาจจะมีโชคมีลาภเข้ามาด้วยจากการเดินทางนะคะ ตรงนี้สำหรับชาวราศีธนูก็จบแต่เพียงเท่านี้ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ